สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เป็นวันที่ดาวอังคารเนี่ยจะย้ายจากราศีกันมาอยู่ที่ราศีตุลนะคะ ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีกุม แต่ทีเนี้ย ย้ายแล้วเนี่ยจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีกุมนะคะ แล้วก็ในวันนี้มันมีเรื่องของเสียงเนี่ยคือตอนเนี้ย หวัดลงคอนะ มันอาจจะมีอะไรไม่ชัดบ้าง ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เอามาดูกัน วันที่ 12 กันยายนเนี่ยดาวอังคารเนี่ยจะย้ายจากราศีกันมาอยู่ที่ราศีตุล อยู่ที่ราศีตุลเนี่ย จนถึงวันที่ 26 ตุลาคม 2568 นะ ย้ายมาอยู่ที่ตุลปุ๊บเนี่ยเขาได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์คือเป็นประเกษตร ประเกษตรนั่นคืออะไร ประปราย หรือถ้าเป็นในเรื่องของความขยัน อดทนนะเพราะว่าดาวอังคารเป็นตัวแทนความขยันอดทนด้วยใช่ไหมคะ มันอาจจะเรื่องของขยันบ้าง ไม่ขยันบ้างก็ได้ มันก็จะสลับอย่างนี้ หรืออาจจะเป็นอะไรที่แบบ ถ้าเป็นเรื่องของการเงินหรือเรื่องนี้มันอาจจะได้มา ไม่ได้เยอะแยะมากมายก็ได้ค่ะ มาปรับปลายหรือจะได้เป็นช่วงๆก็ได้ อันนี้คือต้องดูว่า แต่ละคนน่ะ กิจกรรมคุณคืออะไรนะคะ ทีนี้ดาวอังคารของชาวราศีกุมอ่ะ เป็นดาวเจ้าเรือนสาชะ กับกัมมะ มาอยู่เรือนสุภะทีนี้เราก็มองอย่างว่า สาชะสุภะเนี่ย สาชะมันก็มีความหมายนะสุภะเองก็มีความหมายเอาอย่างนี้ว่า สุชะไอ้โทษนะคะสาชะเนี่ย ความหมายคือ เพื่อนฝูงก็ได้สังคมรอบตัวคุณเองการสื่อสาร ทั้งหมดรวมถึงสื่อออนไลน์เนาะการเดินทางก็ได้การประสานงานก็ได้ ประชาชนลูกค้าการสังสรรค์ก็ได้ทีเนี้ยคำว่าสาชะเนี่ยมาอยู่ที่เรือนสุภาพของคุณเองนะ เราก็มองว่าเพื่อนเอายกอย่างเพื่อนนะเพื่อนจะนำความสุขมาสู่ตัวคุณ นำความสำเร็จมาให้คุณก็ด้วยความเจริญช่วยเหลือคุณน่ะพูดง่ายๆแต่การช่วยเหลือเขาเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะพอประมาณไหม คืออาจจะมาช่วยคุณอะไรเนี่ยไม่ได้เต็มที่ก็ได้ นะคะอันนี้รวมถึงความคิดก็ได้นะเขาอาจจะแนะนำเลยคุณเนี่ย แล้วคุณเองมาทำตามเขาตามเพื่อนแนะนำเนี่ยมันประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ หรืออาจจะมีการพบปะติดต่อ สังสรรค์เกิดขึ้น ใน การที่คุณจะไป เรียกว่า เรื่องของ การสังสรรค์เองก็ได้เหมือนกัน หรือรวมถึงเรื่องของ เพราะว่าสุภาพเนี่ยในความหมายมันก็มีเป็นเรื่องของอะไรบ้างล่ะ คุณพ่อก็ได้ ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายก็ได้ การเดินทางไกลก็ได้ การ connection ก็ได้ ตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้ รวมถึงการค้ำประกันก็ได้ อย่างสหชะ มาอยู่เรือนสุภะเอายกอย่างเช่น เพื่อนคุณอ่ะอาจจะ พูดถึงเจ้านายคุณอ่ะแบบไหนอ่ะ เขาอาจจะ พูดถึงเจ้านายคุณ พอประมาณ ก็ต้องดูว่าณเวลานั้นน่ะ มีเรื่องอะไรกันของแต่ละคนลองไปปรับเปลี่ยนกันดูนะคะว่ามันเป็นเรื่องอะไรหรือแม้กระทั่ง ถ้าเป็นเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานสหชะหมายถึงสังคมรอบตัวคุณเองใช่ไหมคะเพื่อนร่วมงานก็ได้เนี่ยเขาอาจจะพูดถึงตำแหน่งที่คุณสมมตินะคุณได้ตำแหน่งเนี่ย เขาอาจจะพูดถึงตำแหน่งนี้ พูดถึงแบบไหนอาจจะยินดีกับคุณก็ได้ค่ะหรือบางคนมันอาจจะมีว่ามีการอาจจะถูกเรียก การอิจฉาบ้างก็ได้แต่ทีเนี้ยมองตรงนี้ว่ามันก็ไม่น่าที่ว่าจะส่งผลอะไรมากมายแต่คุณก็ต้องรู้นะว่าสถานการณ์ของทุกคนเป็นเรื่องอะไรนะคะคือนี่เป็นการยกตัวอย่างฟัง หรือบางคนเนี่ย ก็เรียกว่า จะได้พบ มิตร ได้พบเพื่อนใหม่อ่ะทีนี้พบเพื่อนใหม่อ่ะ เพื่อนใหม่คนนี้เป็นดาวอังคารเป็นประเกษตร แสดงว่าเพื่อนที่เราเจอคนนี้นะเขาอาจจะมีตำหนิอะไรของเขาล่ะอันนี้คือต้องไปดูว่าตำหนิแต่ละคนมันแตกต่างกันแล้วแต่ทีนี้ ก็ พิจารณากันให้ดีๆในการคบเพื่อนใหม่ๆเพราะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันรูปแบบนี้เยอะเหมือนกันนะคะให้คุณดูกันนะของใครแต่ละคนถ้าคุณมีการได้เจอเพื่อนอะ พบเพื่อนใหม่อะดูกันดีๆค่ะ ดาวอังคารเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะกัมมะอยู่สุภะเห็นไหม กัมมะสุภะเนี่ยสุภะหมายถึง การประสบความสำเร็จก็ได้เหมือนกันความสุขก็ได้บางคนเนี่ยพูดง่ายๆว่า จะได้ทำงานที่คุณปรารถนาน่ะ แล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุดจากการงานด้วย การทำงานก็มีความเจริญก้าวหน้าเต็มที่หรือการงานที่คุณเกี่ยวข้องกับ ต่างประเทศอ่ะ จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น อย่างพวกใครทำธุรกิจส่งออกก็ได้พวกเนี้ย ก็อาจจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นแต่ทีนี้เกิดขึ้นเนี่ย มาเกิดในระยะเวลาเนี้ย อังคารน่ะเป็นประเกษตรมันอาจจะมีเป็นประปรายก็ได้นะหรืออาจจะเป็นช่วงๆช่วงนี้ขายดีช่วงนี้เงียบหน่อยช่วงนี้ขายดีช่วงนี้เงียบหน่อยก็ได้ก็ให้ดูของแต่ละคนว่า มันเป็นยังไงกัน รวมถึง ถ้าช่วงนี้คุณมีการแข่งขัน การสอบแข่งขันอะไรต่างๆคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จเกิดขึ้น แต่บอกก่อนว่าการประสบความสำเร็จของคนน่ะมันแตกต่างกันเนาะ บางคนอาจจะได้ที่1บางคนที่2ที่3ที่4ที่5ติดสำรองหรือเปล่าอยู่ที่พื้นเดิมของแต่ละคนเลยและเรื่องรอบอายุด้วยนะก็เลยว่าถ้าใครมีการสอบแข่งขันหรือการเลื่อนตำแหน่งต่างๆเนี่ย ถ้าสมมุติปีนี้ เราไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจ ถ้ามีสอบอีกแค่ สอบไป วันหนึ่งก็ต้องเป็นของเราทีแหละ แต่วันนี้มันอาจจะไม่ใช่ของเราก็ได้ ก็อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งทิ้งอะไรที่เป็นกลางคัน เพราะว่าแต่ละคนอย่าลืมนะว่าหน้าที่การงานแต่ละคนก็แตกต่างกันไปเนาะ ว่าจะประสบความสำเร็จมากน้อยก็แตกต่างกันไป เพราะก็ต้องดูว่าอย่างบางคนน่ะ จะประสบความสำเร็จเรื่องการงานเนี่ย เราก็ดูว่าตอนนี้เราเป็นพนักงานระดับไหน มันก็อาจจะเรื่องขึ้นมาเนาะขึ้นมาก็ได้ เพิ่มขึ้นมากน้อยแตกต่างกันไป บางคนอาจจะ ได้ปรับอย่าง ถ้าประสบความสำเร็จบางคนเนี่ยเรื่องการงานเนี่ย อาจจะได้เงินเดือนเพิ่มขึ้น แต่เงินเดือนเพิ่มขึ้นแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เท่ากันใช่ไหม มันเป็นเรื่องของ ได้กี่เปอร์เซ็นต์น่ะ 5% 7% 8% หรือเปล่า อันนี้ให้ดูของแต่ละคนนะคะ แต่เพียงแต่บอกว่าถ้าในช่วงนี้ ถ้ามันมีอะไร ต้องบอกว่าเป็นบางเคสเนาะบางเคสเนี่ย ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้น มันอาจจะเป็นเรื่องของปัญหาก็ได้ หรือเรื่องการ ปัญหาการแก้ไขเรื่องการงานต่างๆเนี่ย ยังไงอ่ะ คุณไม่ต้องกังวล เพราะว่ามันอาจจะเป็นปัญหานิดๆหน่อยๆ คุณสามารถแก้ไขได้นะ เพราะอะไร อังคารอยู่ในเรือนศุกร์ก็เป็นคู่มิตร เดี๋ยวคุณจะได้มิตรเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้คุณก็ได้เหมือนกันนะคะ สำหรับเคสที่มีปัญหานะ ต้องบอกอย่างนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะไว้เจอคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่ชมคลิป กดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ก็ทุกคนพบแต่ความดีมีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ